เวลาที่คุณไปเที่ยวที่ต่างประเทศ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมผู้คนในต่างประเทศถึงได้ทำในสิ่งที่คนประเทศเราไม่เคยได้ทำกัน วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาขอยกตัวอย่างวัฒนธรรมของไทย ที่ชาวต่างชาตินั้นไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนในบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
What are you doing? Is it common here? Yes. Because
สำหรับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย หรือว่ามาพักอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนั้น ก็คงจะได้รับประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย เกี่ยวกับการกิน การแต่งกาย หรือว่าการใช้ภาษา รวมถึงได้รับรู้ถึงลักษณะนิสัยของคนไทยอีกด้วย วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 9 สิ่งที่ใครไม่ทำแต่ไทยทำค่ะ ตั้งแต่โบราณนั้นประเทศไทยได้รับอิทธิพลความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากประเทศอินเดีย รวมถึงความเชื่อเรื่องสีก็เช่นกัน ซึ่งไทยก็รับเอาความเชื่อนี้มาแทนเป็นสีประจำวันที่เราเคยได้ท่องกันตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก และยังคงจดจำมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยวันอาทิตย์คือสีแดง วันจันทร์คือสีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสคือสีแสด วันศุกร์คือสีฟ้า วันเสาร์คือสีม่วงค่ะ
เสียงวรรณยุกต์นะคะ ใช้เพื่อสร้างคำที่สะกดเหมือนกัน แต่ใช้ในความหมายที่แตกต่างกันค่ะ เช่น ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อ๋อ ป้าเข้าป่าไปเก็บข่าให้ป๊าจ้ะป้าจ๋า หากพูดถึงอาหารข้างทางหรือสตรีทฟู้ดที่ขึ้นชื่อของโลก สตรีทฟู้ดไทยนั้นจะไม่ถูกพูดถึงไปไม่ได้เลยค่ะ ทั้งมีราคาที่ถูก อร่อยถูกปาก แล้วก็มีหลากหลายประเภทให้เลือกซื้อ ซึ่งสามารถพบเจอได้ทั่วประเทศไทยค่ะ
ในประเทศฝั่งยุโรปและอเมริกาส่วนใหญ่แล้วมักไม่นิยมใช้หลอดกัน แต่หากเรามาดูในฝั่งของเอเชียแล้วอาจจะพบเห็นการใช้หลอดในการดื่มเครื่องดื่มต่างๆ มากขึ้น ซึ่งเหตุผลที่ใช้หลอดในการดื่มเครื่องดื่มนั้นอาจแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ของแต่ละบุคคลค่ะ เช่นสำหรับบางคนอาจมีปัญหาในช่องปาก เนื่องจากไม่ต้องการให้น้ำสัมผัสกับบริเวณที่เป็นแผลในปากโดยตรง หรือในบางคนอาจมองว่าการยกขวดน้ำขึ้นมาดื่มต่อหน้าผู้อื่น อาจเป็นการเสียมารยาทหรือดูไม่สุภาพค่ะ และในบางสถานการณ์อาจมองว่าการยกขวดน้ำขึ้นมาดื่ม อาจจะทำให้เกิดการหกเลอะเทอะขึ้นได้ จึงเลือกที่จะใช้หลอดแทนการยกขึ้นดื่มค่ะ เรามักพบเห็นพ่อค้าแม่ค้าในประเทศไทย ใช้ถุงพลาสติกในการบรรจุอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเหตุผลที่เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าใช้ถุงหูหิ้วในการใส่สตรีทฟู้ดนั้นก็เพราะว่าสะดวกสบายและง่ายต่อการถือ อีกทั้งผู้บริโภคยังสามารถถือถุงได้หลาย ๆ ใบในเวลาเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วอาหารและเครื่องดื่มที่จะนำไปบริโภคที่บ้าน ก็จะมีการมัดด้วยหนังยางรัดแกง ก็จะทำให้อาหารไม่หกเลอะเทอะได้ค่ะ
ในสังคมไทยนะคะ สามารถเห็นผู้คนรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวในมื้อเย็นเป็นส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากมื้อเย็นเป็นมื้อที่ทุกคนกลับมาบ้าน โดยปกติแล้วนะคะ คนไทยนิยมทานข้าวเป็นหลักพร้อมกับอาหารอื่น ๆ อีกทั้งมื้อเย็นยังเป็นมื้อที่แต่ละคนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน บางครั้งอาจมีแขกหรือญาติพี่น้องต่างๆ ที่ไม่ได้เจอกันนานๆ มาร่วมโต๊ะด้วย ชาวต่างชาติอาจแปลกใจกับวัฒนธรรมนี้นะคะ เพราะหากใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องดื่ม เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะทำให้เครื่องดื่มเสียรสชาติ เนื่องจากน้ำแข็งนะคะ จะไปเจือจางเครื่องดื่ม แต่หากมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยที่นิยมใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องดื่มแทบจะทุกชนิดเลยนะคะ ก็ต้องมองไปที่ภูมิอากาศของประเทศไทยด้วยค่ะที่ร้อนชื้น จึงทำให้คนไทยนิยมใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องดื่มนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกายค่ะ
มีพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 มาตรา 28 ห้ามมิให้ผู้ใดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด โดยคำแนะนำของคณะกรรมการ ทั้งนี้ประกาศดังกล่าวจะกำหนดเงื่อนไขหรือข้อยกเว้นใดเท่าที่จำเป็นด้วยก็ได้ ซึ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แม้จะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็ตาม แต่ละประเทศมีวิธีหรืออุปกรณ์ชำระทำความสะอาดที่แตกต่างกัน หากเข้าใช้ห้องน้ำในประเทศไทยแล้ว จะสามารถพบเห็นสายชำระอยู่บริเวณข้างโถสุขภัณฑ์ เพื่อใช้ชำระทำความสะอาดบริเวณช่วงล่างหลังจากการอุจจาระหรือปัสสาวะเสร็จ ไม่ว่าจะประเทศไหนๆ ต่างมีวัฒนธรรมธรรมเนียมปฏิบัติที่แตกต่างกัน เรื่องราววัฒนธรรมทั้ง 9 อย่างที่พวกเราได้นำเสนอไป จะช่วยทำให้เพื่อนๆชาวต่างชาติ ได้มาท่องเที่ยวและพบปะผู้คนในประเทศไทยได้อย่างสนุกสนานแน่นอนค่ะ